กับ วิธีขนหญ้าให้วัวครับ การให้หญ้ากับวัวผมเนี่ย ผมจะให้แค่อาทิตย์ละครั้ง ตาม เวลาที่เราสามารถตัดได้กำลังที่เราสามารถตัดได้นะครับ แล้วการขนของผม ก็คือจะขนแบบนี้ ใช้รถฟีโน่ขนเลย ขี่ลงไปขนเลยอยู่ตัดอยู่ ถนนตัดอยู่ไหนก็ขี่รถลงไปเลย ไม่ต้องเดินลงไปหอบให้เมื่อยนะครับ เพราะว่าเลี้ยงวัวเนี่ย เราต้องเลี้ยงให้มีความสุข ถ้า เราเลี้ยงให้เราเหนื่อย เราจะไม่มีความสุข ใช้เครื่องทุ่นแรงก็คือขี่รถนี่แหละ ขี่ลงไปเลย ฟีโน่นี่แหละ ขนมาอย่างนี้เลย อย่างนี้มันได้เกิน กระสอบหนึ่งครับ ขนมาเต็มๆนี่2กระสอบนะครับนี่ อัดมาเต็มๆนะครับนี่อันนี้ ได้2กระสอบ แล้วก็มาให้มัน ครับ ตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวผมจะหอบ ให้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะพาขี่ไปดู ที่ผม เอาหญ้าขึ้นมานะ วิดีโอมันหยุดไม่ได้นะครับ ถ่ายคนเดียว รอแป๊บ เดี๋ยวจะให้วัว อัดแน่นมาก ครับ เรียบร้อยครับกองนี้ เดี๋ยวผมจะลงไปพาไปดูที่ตัดหญ้าแล้วก็ ที่หอบขึ้น ตัดตามข้างทางข้างถนนก็ได้ครับ ไม่ต้องเดิน ให้เมื่อย ใช้เวลาให้ นี่ก็แปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าที่ปลูกไว้นู่น แปลงหญ้าลูซี่ยาวเลย ประมาณ3ไร่4ไร่ ข้างล่างก็มีอีก นะครับ ถนนรอบคอก ดูครับ เย็นสบายครับบรรยากาศดี นะครับตัดหญ้า นี่แหละตัดเป็นกองเป็นกองไว้ นู่นนะครับ ตัดเป็นกองไว้ ก็มาหอบพวกนี้ไป เดี๋ยวผมหอบหญ้าก่อนนะครับ น่าจะรู้วิธีแล้วนี่แหละฟีโน่อเนกประสงค์ ให้หัวอาหารผมก็ขี่ฟีโน่ให้เลยเดี๋ยววันหลัง จะถ่ายให้ดูครับ การให้หัวอาหารผมตอนเช้าตอนเย็น ตอนเย็นให้มันหมักยิบ เดี๋ยวถ่ายให้ชม ฟีโน่คันเดียวทุ่นแรงได้เยอะ ฟาร์มเลี้ยงวัว20 กว่าตัวเลี้ยงคนเดียวครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะ หญ้าก็ตัด อาทิตย์เดียวพออาทิตย์ละครั้งพอตัดเยอะเหนื่อยขี้เกียจครับ เลี้ยงวัวให้มีความสุข แล้วเราจะเลี้ยง มันไปได้นาน มีรายได้จากมันนะครับ ขอบคุณครับ